เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ธรรมดาคนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับพวกท่านทุกคนนะคะแต่เราต้องการสร้างพรรคการเมืองเพื่ออนาคตเป็นพรรคที่เป็นสถาบันที่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้จริงๆนะคะไม่ได้มาเพื่อแข่งขันหรือมา ด่าทอกันหรือมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะก็จะเป็นการที่เราเป็นจิตอาสาพัฒนาประเทศโดยแท้จริง เพราะโดยปกติจิตอาสาไม่ได้ค่าตอบแทนก็ทำงานอยู่แล้วในทุกๆวันแล้วก็ทำงานอาจจะมากกว่าคือเกือบ24 ชั่วโมงด้วยซ้ำค่ะของนโยบายแต่ถ้าเด่นๆก็คือที่เราเน้นก็คือเป็นนโยบายเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องอันดับแรกนะคะแล้วก็เป็นการเร่งการสร้างรายได้เข้าประเทศเข้าแต่ละจังหวัด นะคะเพื่อให้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยไม่เราจะไม่เน้นนโยบายที่เป็นประชานิยมหรือการแจกโน่นแจกนี่เพราะประชาชนทุกคนมีศักดิ์ศรีมีคุณค่ามากกว่านั้นก็คือเราต้องการสร้างรายได้เข้าประเทศนะคะสร้างรายได้เข้ามาในสู่ในภาคเกษตรกรรม ให้มันยั่งยืนกว่านี้สินค้าเกษตรให้มีราคาดีกว่านี้น้ำมันและก็ก๊าซหุงต้มต่างๆต้องการให้ลดราคาลงซึ่งทำได้จริงๆแล้วทำได้แล้วก็ ทุกๆรัฐบาลทราบดีว่าทำได้ นะคะอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่า แต่ว่าในสิ่งที่หลักๆก็คืออีกอย่างก็คือเป็นการสนับสนุนกองทัพในการปกป้องอธิปไตยของประเทศซึ่งตรงนี้เราทำมาตั้งแต่วันแรกที่มีเสียงปืนที่เซเว่นใช่ไหมคะและจนทุกวันนี้ก้าวอิสระในนามของชมรมอินดี้ทีมนะคะจิตอาสายังไม่เคยถอยออกจากหน้าแนวเลยแม้แต่วันเดียวค่ะก็คือที่อาจจะเห็นตามสื่อหรืออะไรต่างๆเพราะเราเป็นทีมงานเดียวที่เข้าไปส่งข้าวให้พี่ๆทหารวันละประมาณ 6,000 ถึง 8,000 กล่องโดยการรวบรวมมาจาก ผู้จิตที่มีจิตอาสาและใจบุญต่างๆแล้วก็ตั้งโรงทานกันซึ่งเป็นชมรมนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะคะในส่วนนั้น ก็มีเชียงใหม่ก็คือเขต2เขต3เขต4เขต5เขต7เจ้าก็คือว่าขออนุญาตตั้งเป้าเนอะเพราะว่าขออนุญาตอัน ประชาชนคนไทยว่าผู้ที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ลองหันมามองตัวเลือกใหม่ๆดูนะคะ ด้วยความที่หยกเป็นจิตอาสามาปีนี้ปีที่ 29 แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยหยกจึงมองว่าการเมืองควรจะมีหัวใจจิตอาสาเนาะ
เอกต้องมีนะคะ1 2 3 1 2
ลงไม่ลงไม่เราดิ ที่ทีมที่ทุกท่านรู้จักนี่เองอยากจะเชิญชวนว่าการเลือกตั้งในปีนี้นะคะปี 2569 นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความ ตื่นตัวสนุกสนานในการที่จะออกมาใช้เสียงใช้สิทธิ์ของท่านนะคะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวเพราะว่าเรื่องของการเลือกตั้งการเมืองเนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ของทุกท่านเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนจริงๆมีผลกระทบกับชีวิตนะคะการเป็นอยู่การทำงานของพวกเราอย่างแท้จริงก็ขอให้ทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆเพื่อปกป้องสิทธิ์แล้วก็ช่วยกันสร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงประเทศในครั้งนี้นะคะขอบคุณนะคะ